ดีเนาะ มื้อนี้สาวหงกะมาขุดอึ่งอีกแล้วเนาะ มากันสามคน มากับป้าแล้วกะกับไอ้เอื้อยเนาะ พากันขี่มอไซค์มาจอดไว้เซเลยเนาะ มื้อนี้สาวหงขี่รถลงมาฮอดเซเลย เซกะน้ำบกแน่เนาะ น้ำบกลงไปตั้งหลาย พากันมาขุดอึ่งมื้อนี้ มื้อก่อนนั้นขุดเขียดเนาะ มื้อนี้สิพากันมาขุดอึ่งลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ สาวหงสิพาไปเบิ่งหม่องขุด ขุดก็สิแถวท่ามไผ่เนาะ แถวป่าไผ่ ต้องลอดไปเนาะ เพราะว่าน้ำไผ่มันหลาย โอ้ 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 โอ้ย ตาย นี่ อันนี้คือป้าเนาะ เพิ่นกำลังขุดอึ่ง อันนี้แม่นหม่องที่ว่าเขาเจ้าขุดไปแน่แล้วเนาะ เขาเจ้าขุดไปแน่แล้ว กะสิขุดมันกะสิเป็นโนนแบบนี้เนาะ อึ่งมันสิอยู่ สิเอาหมากกระจกขุดก่อนแบบนี้เนาะ เอาหมากกระจกขุดต้านเป็นหม่องใหญ่ๆ แล้วกะจั่งเอาเสียมน้อยเฮาขุดบัดนี้ คือวิธีขุดหาอึ่งเนาะ คันมีอึ่งมันกะสิดินมันกะสิลมบัวบัวบัวลงไป คันอึ่งมีมันกะสิเห็น มันอยู่นำกันสองสามโตหรือว่า 10 โตเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพากันมาฮอด ยังบ่ทันละโดนเนาะ เฮาก็เริ่มก่น ยังบ่ทันได้พอโต ก่นอึ่งต้องก่นไกลเซเนาะ ถ้าบ่ก่นไกลเซมันสิบ่มี นี่เพิ่นกำลังมาแต่ป่า เก็บมะกอก เก็บมะกอกไว้ใส่ตำ นั่นคือหน้าป้าแล้วกะเก็บก่น อันนี้หม่องสาวหงก่นเนาะ ก่นจนเมื่อยแล้วยังบ่ได้พอโต เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางป้าเพิ่นก่นเนาะ เพิ่นได้อึ่งแล้วโตหนึ่งสองโต เฮ้ย เมื่อยหลาย โอ้ย เตรียมหมากกระจก ส่วนสาวหงยังบ่ทันได้พอโต ไถ
นี่ ก็รออยู่นี่
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ อ้าย ออกมาแล้ว
อ้าว
มันจะอยู่แบบนี้เนาะ อึ่งจับมาดูหรือเปล่า นี่ เป็นซ้ายเป็นขวาเด อึ่งเผาบ่ล่ะ
อึ่งยาง
อึ่งยาง ได้ตัวหนึ่งเลยเนาะ ใช่กระของเก่าบ่นี่
อ้าว
นี่กระของอยู่พี้ ได้สองโตแล้ว นี่เนาะ ป้าเพิ่นกนมาได้สองโตแหละ แต่ว่าสาวหงยังบ่ทันได้พอโตเลย วิธีกนก็สิประมาณนี้เนาะ กนหาอึ่ง อึ่งอ่าง โอ้ย เมื่อย เมื่อย บรรยากาศก็สิดีแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าใกล้เซ ลม ลมแฮง ตอนนี้ก็กนผ่านไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ แต่ว่าสาวหง หม่องสาวหงกนกะ กนไปตั้งไกลยังบ่พ้อพอโต พาเบิ่งของคุณป้าเนาะ คุณป้าหั้นได้สามสี่โตเลย สาวหงบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว มาตั้งโดนยังบ่ทันได้พอโต เออ ดำเสียม ดำเสียม นี่หม่องคุณป้าเพิ่นกนเนาะ ก็บ่ได้เลิกเนาะ ก็บ่ได้เลิกปานใด เพิ่นเฮากนบ่คือว่า
เลิกหยัง บ่เลิก มันเลิก นี่มันเฮากน มันบ่ได้เลิก
อ่ะ กน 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 ใช่ อึ่งแก้วนะปะ ใช่ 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 คุณป้าเห็นแล้วเนาะ อึ่ง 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 เคียนออกมาดูนะป้า ป้ามันขี่กันสองตัว เอามันออกมา
เอาออกบ่
เออ เอาเสียมออกมาก็ได้ หนึ่ง สอง ให้ตัวที่สาม
นี่นะ
ตัวบักใหญ่นี่
แล้วบ่
ได้แล้ว ใส่ตัวที่สามเฮา โอ้ย เด้ เด้ บุบุไปอีกแล้ว
นั่นแหละ
บ่ คือว่าบุบุลงทางลุ่ม คือเห็นอ่อนๆ ลงทางนั้น เบิดแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้หลายตัวแล้ว เด็กอ่อนบ่บัวไปบ่
จักแล้ว เทื่อมันก็หูมันลงเด้ มันเห็นหูมันลง ไปอยู่
โอ้ มันยังไปอยู่ว่าซั่นเนาะ คนบุเข้าป่าเรื่อย
ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມາຢືນຢູ່ໄດ້ ມາກົນອຶ່ງ.
ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຕອນນີ້ມາພ້ອມກັນແລ້ວປະມານຫົກຄົນແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກົນຢູ່ນີ້ ເພິ່ນມາກົນຜູ້ດຽວເພິ່ນເນາະ, ແຕ່ວ່າສາວຫົງຊິເລາະໄປທາງໜ້າອີກກ່ອນ. ສາວຫົງກົນລະບໍ່ພໍເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງເລາະຫາກັນຢູ່ເນາະ, ມາຂຸດ ເລາະໄປເລື້ອຍໆ, ຂຸດໝ່ອງນີ້ບໍ່ມີແລ້ວກໍເລາະໄປໝ່ອງໃໝ່ເລື້ອຍໆ. ເຮີ ລົມກໍແຮງໆ. ລົງຫ້ວຍລົງເຫວໄປນີ້ເນາະ. ນີ້ຂຶ້ນມາໂນນນີ້ຕໍ່ເນາະ. ແຖວນີ້ກໍມີຂຸດກັນຢູ່ສາມຄົນ, ຍ່າງນຳໜ້າມາກ່ອນສາມຄົນເນາະ. ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຂຸດ. ໄງໆ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ແລ້ວກົດໄລກົດແຊສາວຫົງນຳເດີ. ດຽວພາມາສ່ອງຂອງອີກ. ເຈີນ ເປີດຂອງໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ພາມາສ່ອງຂອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາໄດ້ປະມານຊົ່ວໂມງກວ່າແລ້ວ. ມັນບໍ່ຢາກເຫັນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍໂຕເຕີບແລ້ວ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ແລ້ວກົດໄລກົດແຊສາວຫົງນຳເດີ.